ธรรมดาของความโกรธนั้น เราทุกคนต่างรู้ว่าความโกรธเป็นสิ่งที่ไม่ดี ความโกรธทำให้ตัวผู้โกรธเองก็เป็นทุกข์ และความโกรธนั้นยังทำร้ายผู้อื่นให้เป็นทุกข์ด้วย เราทุกคนต่างเห็นความสำคัญในการฝึกที่จะอดทนและปล่อยวางกับความโกรธ แต่เราควรที่จะอดทนและปล่อยวางความโกรธให้ได้มากแค่ไหน มีคำสอนตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ภิกษุเป็นผู้ที่ไม่มีใจคิดร้ายต่อโจร แม้ประหนึ่งว่าถูกโจรนั้นใช้เลื่อยนำมาเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของเราคำสอนนี้บางครั้งอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าเป็นคำสอนที่เกินต่อความเป็นจริงมาก แต่ถ้าเกิดเราพิจารณาตามบริบทแล้ว เราก็จะทำให้เราเข้าใจถึงความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เรื่องของความอดทนนี้ปรากฏอยู่ในพระสูตรหนึ่งที่ชื่อว่ากะกะจูปมสูตร อุปมาว่าด้วยเลื่อย พระพุทธเจ้านั้นท่านตรัสเอาไว้ในตอนหนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลาย หากพวกโจรผู้ประพฤติต่ำทราม จะพึงใช้เลื่อยที่มีที่จับสองข้าง เลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ ผู้มีใจคิดร้ายแม้ในพวกโจรนั้น ก็ไม่ชื่อว่าทำตามคำสั่งสอนของเรา เพราะเหตุที่อดกลั้นไม่ได้นั้น แม้ในข้อนั้น เธอทั้งหลายควรสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรผัน เราจะไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบ และจะอนุเคราะห์ด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์ อยู่อย่างผู้มีเมตตาจิต ไม่มีโทสะ เราจะแผ่เมตตาจิตไปให้บุคคลนั้นอยู่ และจะแผ่เมตตาจิตอันไพบูลย์เป็นมหาคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไปยังสัตว์โลกทุกหมู่เหล่า อันเป็นอารมณ์ของเมตตาจิตนั้นอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรสำเนียกด้วยอาการดังกล่าวมานี้ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสต่อว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรมนสิการถึงโอวาท ซึ่งมีอุปมาด้วยเลื่อยนี้เนืองๆเถิด เธอทั้งหลายเห็นวิธีพูดที่มีโทษน้อย หรือมีโทษมาก ที่เธอทั้งหลายอดกลั้นไม่ได้หรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เห็นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายจงมนสิการถึงโอวาทซึ่งมีอุปมาด้วยเลื่อยนี้เนืองๆเถิด ข้อนั้นจะมีเพื่อประโยชน์ เพื่อสุขแก่เธอทั้งหลายสิ้นกาลนาน พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้แล สำหรับพระสูตรนี้ก็สามารถทำให้เราเข้าใจในเชิงเปรียบเทียบได้ว่า บุคคลที่สามารถอดทนกับความโกรธได้ ขนาดว่าถูกโจรผู้ร้ายนำเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ให้ขาดเสีย แต่เราก็ยังไม่มีจิตคิดร้ายหรือประทุษร้ายกลับนั้น ก็จะทำให้เราสามารถที่จะอดทนต่อการล่วงเกินหรือคำวาจาชั่วร้ายอื่นๆได้ เพราะเหตุที่บุคคลสามารถอดทนกับความโกรธหรือความคิดประทุษร้ายผู้อื่นได้ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความผาสุกเป็นประโยชน์แก่ชีวิตตัวเอง แน่นอนโดยความเป็นจริงแล้วคงไม่มีใครที่จะสามารถอดทนกับความโกรธได้ทุกครั้งหรือในทุกขณะ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่า ถ้าเกิดเรามีความโกรธหรือความรู้สึกว่าจะอดทนไม่ไหวนั้น ก็ขอให้เราสำเนียกอยู่ว่า จิตของเราจะไม่หวั่นไหว เราจะไม่เปล่งวาจาชั่วร้ายออกมา เราจะแผ่เมตตาจิตในสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ การฝึกตนในลักษณะนี้ก็จะทำให้เรามีความอดทนในชีวิตมากขึ้น ธรรมดาของคนเรานั้นย่อมไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหรือห้ามปรามสิ่งอันไม่น่าปรารถนาต่างๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้นั้นก็คือการฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความอดทนมากขึ้น บางครั้งความอดทนที่ขาดปัญญานั้นก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเครียดหรือทำร้ายตัวเองได้ แท้ที่จริงแล้วนั้น ถ้าเกิดเรามีปัญญาประกอบด้วยเราก็จะรู้ว่าการที่เราอดทนต่อความโกรธนั้น ก็เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราเกิดความผาสุกไม่ให้เป็นการทำร้ายตัวเองซ้ำสองไปมากกว่าเดิม สำหรับปัญญาเพื่อละความโกรธนั้น เราอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมได้ว่า แท้ที่จริงแล้วความโกรธนั้นเกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่น โดยความเห็นผิด ว่าคนอื่นได้ว่าเรา คนอื่นได้ทำร้ายเรา คนอื่นได้ช่วงชิงของรักของเราไป หากว่าเราเจริญสติมีปัญญามากขึ้น เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ของเรา ก็จะทำให้เรามีความอดทนต่อความโกรธได้โดยธรรมชาติเอง